เราจะมาลองซื้อของแบบไม่มีขยะสักชิ้นเลย ทุกสิ่งที่ทุกคนเห็นนะคะใช้เท่าไหนตักเท่านั้น รู้สึกเป็นคนสวยขึ้นมาเลยอะรักโลก โอ้ยเตรียมของมาซื้อของค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเฟรมลองแล้วนะคะ จะขอพาทุกคนเนี่ยมาลองซื้อของแบบที่ไม่ต้องใส่ถุง ถามทุกคนก่อนว่าปกติเนี่ย ใส่ถุงกันปะหมายถึงว่าเวลาเราไปซื้อของเนี่ยเราพกถุงไปหรือเปล่า อย่างในตอนนี้นะคะ หลาย ๆ ห้างหรือว่าหลาย ๆ ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาไม่แจกถุง เราก็ต้องพกถุงผ้าไปกลับไปบ้านปุ๊บเอาออกมา แกะกินแกะทิ้งก็ยังเป็นพลาสติก แต่ถ้าเราทำแบบนี้ตั้งแต่ต้นทางจะไม่มีขยะสักชิ้นในบ้านของเราเลย เพราะว่าใช้หมดเราก็เอาไปล้างแล้วก็เอากลับมาซื้อของใหม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาลองซื้อของแบบไม่มีขยะที่ร้านนี้เลย ZeroMoment Refillery พี่คะ ZeroMoment นี่คือร้านอะไรเอ่ย
Zero Moment มาจาก
ค่ะ
Zero Waste Moment เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อการลดขยะคือสามารถเอาภาชนะมาเองได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการซื้อ
เดี๋ยวพี่ดูภาชนะของหนูได้ไหม
ทั้งหมดนี้แหละใช้ได้หมดเลยค่ะใช่
จริงเหรอ วิธีการซื้อทำยังไงบ้างคะ
เราก็จะเอามาชั่งก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยไปเติมสินค้าค่ะ เราก็ค่อยมา
ชั่งอีกทีหนึ่ง
ชั่งอีกทีหนึ่งเพื่อหักลบน้ำหนัก
แล้วถ้าสมมติว่าผ่านมาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอะ
ก็เราจะมีถุงกระดาษให้บริการฟรี
โอเคเดี๋ยวหนูขอเดินดูรอบๆก่อนว่าวันนี้แบบสนใจอะไรบ้าง ดีตรงที่ใช้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไม่ต้องเหลือใช้ ไปลุย
เราก็จะเอามาชั่งก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยไปเติมสินค้าค่ะ
นี่มีไข่ขายด้วยฟองละ7 บาทเองอะเป็นออร์แกนิกด้วย เฮ้ยเบียร์เอาปะเห็นคำว่าเบียร์แล้วรู้สึกตื่นเต้น เป็นแชมพูบาร์เป็นกลิ่นเบียร์น้ำผึ้งใบบัวบก เพราะเขาบอกว่าเบียร์มาสระผมแล้วผมจะนุ่ม ตัดขายเป็นแบบกรัม อย่างเงี้ยมันดีมากเลยนะสำหรับคนที่ต้องการจะลอง แต่ถ้าถูกใจค่อยกลับมาซื้อยกก้อนอย่างเงี้ยก็ได้ นี่นะเขาก็มีภาชนะด้วยสำหรับใครที่แบบไม่ได้เตรียมมา มีหมดเลยนะ แบบโหลก็มีแบบขวดปั๊มก็มี โหนี่อันนี้ทั้งชั้นเลยนะ เยอะมากสบู่ล้างมือยาน้ำยาซักผ้าแชมพูใบมะกรูดสบู่เหลว น้ำยาล้างผักผลไม้ยังมีอ่ะ อันนี้จะเป็นพวกธัญพืชทั้งหมดเลย รวมถึงข้างบนนี่คืออะไรอะพริกป่นเกาหลีมีนานาชาติด้วยอะทุกสิ่งที่ทุกคนเห็นนะคะพริกแห้งเนี่ยซื้อเม็ดเดียวเขาก็ขาย <laughs> ชั่งขึ้นมา สักกรัมหนึ่งเอาป่ะ ถามจริงวันนี้จะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้จะบอกว่าเขาสามารถตักได้1สกู๊ปด้านข้างล่างผลไม้อบแห้งนะคะ อันนี้เขามีบอกด้วยว่ามาจากที่ไหนสตรอเบอรี่ออร์แกนิกอบแห้ง อันนี้มาจากเชียงใหม่เลยอะตะลิงปิงออร์แกนิกอบแห้งมาจากตราด สตรอเบอรี่อบแห้งจากเชียงใหม่ มันเป็นอบแห้งที่ไม่แห้งจนเกินไป อย่างที่ทุกคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันไม่ได้กินได้ตลอดทั้งปีเนี่ยหรอปะคะ ตามแบรนด์ต่างๆเนี่ยมีการใส่สารทำให้ผลไม้อบแห้งเนี่ยมันอยู่ได้นาน แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นออร์แกนิกจริงๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นแบบ season เท่านั้น ฝั่งนี้ก็ยังเป็นผลไม้อบแห้งอยู่วันนี้กล้วยน่ากินมากเลยอะแล้วก็ข้างบนเนี่ยผงต่างๆ ทุกคนเวลาที่เราทำอาหารกินใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกผงกะหรี่ผงพะโล้เนี่ยคือแบบนี้แบบตอบโจทย์มากเลย ไม่ค่อยชอบอันนี้เลยอะ
ทำไม
มันขิง เกี่ยวกับเรื่องเส้นพวกพาสต้าสปาเกตตี้ซื้อมาอยากทำแค่จานเดียว พอมันเหลือแล้วเนี่ยมัดก็ไม่ได้ แต่ว่าครั้งนี้เราจะกินกี่ก้อนดีแล้วก็แบบเลือกได้เลยเอาไปแค่1มื้อเท่านั้น มันก็ไม่กลายเป็นขยะ ด้านหลังนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะ เป็นพวกแบบมักกะโรนีพาสต้าแล้วก็แบบมีหลายรูปแบบ อันนี้ก็พวกคอนเฟลกใดๆแผ่นข้าวโอ๊ตนะคะ อันนี้แบบเขาบอกว่าไม่ต้องเอาไปกินกับนมเลยนะ กินเปล่าๆก็คืออร่อยแล้ว มีขนมด้วยขนมขิงฟักทองแท่ง ส่วนฝั่งนี้ผงฟู แป้งข้าวโพดหญ้าหวานออร์แกนิก น้ำตาลมะพร้าว น้ำส้มสายชู น้ำมันงา น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำผึ้งปลาอุ้ยมีน้ำผึ้งด้วยอ่ะ อันนี้พวกเครื่องเทศนะคะ ใบกระวานโป่ยกั๊กอุ้ยนี่สำหรับอยากจะนั่งจิบชาที่บ้าน
ลองดมได้ค่ะ
อ๋อ อุ้ยอันนี้หอมอ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นของที่แบบพร้อมรับประทานได้เลยนะ กระเทียมโทนดอง หัวไชเท้าดองไปช้อปปิ้งดีกว่า เก็บอันนี้ก่อน กล้วยออร์แกนิกอบแห้ง เราเตรียมภาชนะมา ไม่เยอะพอเราก็เลยอยากจะใส่อย่างอื่นลงไปด้วย เราต้องไปชั่งอันนี้ก่อนนะ ถ้าราคาคนละราคากันเนี่ยเขาจะได้จดไว้ก่อน
เรียบร้อยค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
545 บาท
545 บาท คือปกติถ้าเราไปซื้อที่มันแยกๆเป็นถุงๆเนี่ยออกปะแล้วเราใช้ไม่หมดเนี่ย มันน่าจะเป็นพัน วันนี้เราลดขยะได้ 4 ชิ้นแถมใบเสร็จส่งเข้าอีเมล ไม่มีเป็นกระดาษที่เป็นสลิปด้วยดีมากๆเลยทุกคน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเฟรมได้มาลองซื้อของแบบไม่มีขยะสักชิ้นเลย รู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยรู้สึกเป็นคนสวยขึ้นมาเลยอะรักโลก มาได้ที่ร้าน ZeroMoment อยู่ที่พระราม 9 ซอย 41 หรือว่าหลังเดินนายพระราม 9 เข้ามาก็คือเจอเลย เพราะโลกไม่ได้หยุดพักเราจึงต้องไม่หยุดรักโลกค่ะ Keep the world ไปดูได้
ปทุมหมดเลยใช่ไหม
ทำไมอะ
มันเป็นธัญพืช
เขาอาจจะปลูกแถวศรีนครินทร์ก็ได้
เพราะว่า
เพราะว่ามีธัญญาเหมือนกันไง
ธัญปาร์ค
ธัญปาร์ค
อ๋อยปวดหัวทุกคน ปวดหัวพวกมึงเลย